สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูไก่ทอดกระเทียมพริกสดครับ หลังจากที่เราได้ทำเมนูหมูทอดกระเทียมพริกสดไปแล้วนะครับ แล้วก็มีแหนมหมูทอดกระเทียมพริกสดกันไปแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนเรียกร้องบอกว่าอยากได้สูตรไก่ทอดกระเทียมพริกสดบ้างนะครับ วันนี้ daddy ก็เลยนำไก่ไปหมักกับน้ำปลานะครับ แล้วก็มาทอดทำให้มีกลิ่นหอมของน้ำปลานะครับ แล้วก็มีรสชาติเค็มนิดๆ มาทอดรวมกับกระเทียมแล้วก็พริกสดนะครับ ก็จะได้ทั้งความหอมแล้วก็มีความเผ็ดด้วยนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมน้ำปลาด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นปีกไก่ เราใช้ทั้งปีกกลางแล้วก็ปีกบนด้วยนะครับ ใช้ทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อย กรัมครับ ต่อไปเป็นกระเทียมจีนตำหยาบๆนะครับ ใช้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อย กรัมครับ ต่อไปเป็นพริกสด เราใช้พริกอะไรก็ได้นะครับ ใส่ได้ตามความชอบเลยครับ ต่อไปเป็นแป้งทอดกรอบ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็นำปีกไก่เนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นก่อนนะครับ แยกปีกกลางกับปีกบนออกนะครับ เสร็จแล้วเราไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ในอ่างผสมนะครับ แล้วก็เทน้ำปลาลงไป ขยำน้ำปลากับไก่ให้เข้ากันเลยนะครับ ขยำไปเรื่อยๆจนน้ำปลาเนี่ยมันแห้งไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปครับ ตัวแป้งทอดกรอบเนี่ยเราจะค่อยๆใส่ลงไปนะครับ เราไม่อยากให้แป้งเนี่ยมันเคลือบไก่มากเกินไปนะครับ เราจะขยำแป้งให้มันเคลือบไก่แค่บางๆเท่านี้ก็พอแล้วนะครับ นี่นะครับ เคลือบประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไปทอดได้เลยครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนไก่เนี่ยเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะใส่พริกกับกระเทียมลงไปทอดได้เลยครับ นี่นะครับ เวลาเราคลุกแป้งเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ไก่เนี่ยมันไม่ติดกันนะครับ แล้วก็ทำให้หนังไก่เนี่ยมันเหลืองกรอบแล้วก็ไม่หดตัวด้วยนะครับ เราก็ทอดไปเรื่อยๆจนไก่เนี่ยเหลืองเลยนะครับ พอเริ่มเหลืองแบบนี้แล้วเราก็จะใส่กระเทียมสับแล้วก็พริกลูกโดดลงไปครับ พอใส่กระเทียมลงไปเราก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ อย่าให้กระเทียมมันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลูกโดดลงไปครับ จากนั้นเราก็ทอดไฟกลางๆไปเรื่อยๆจนกระเทียมเนี่ยเหลืองกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ นี่นะครับ พอกระเทียมเหลืองประมาณนี้แล้วก็ใช้ได้ครับ เราก็ปิดไฟใช้กระชอนตาทีทีตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูไก่ทอดกระเทียมพริกสดนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยกลิ่นนี่จะหอมมากๆเลยนะครับ ทั้งหอมไก่ทอดน้ำปลานะครับ แล้วก็หอมกระเทียมแล้วก็พริกที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับ ทานตอนอุ่นๆร้อนๆเนี่ยไก่นี่จะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วตัวกระเทียมเนี่ยก็กรอบอร่อยมากๆเลยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้ ทานกับข้าวสวยก็ได้นะครับ หรือใครจะทานเป็นกับแกล้มก็อร่อยไม่แพ้หมูทอดเลยนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แล้วก็ใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ เราก็ได้ไก่ทอดหอมๆอร่อยๆมาทานกันแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานทำขายกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ